สวัสดีครับ มาพบกับวิชาภาษาไทยนะครับ นักเรียนชั้นป สอง นะครับ กับคุณครูฟลุกนะ วันนี้คุณครูฟลุกภาคเช้านะ เจอนักเรียนป สอง ครั้งแรกนะครับ ขอ อ่าทบทวนบทเรียนเก่าก่อนนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเช้า เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าเด็กๆลืมวิชากันไปหรือยังเนี่ยนะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็คือเรื่องของการสะกดคำนะครับ ทบทวนความรู้เดิมนะ นักเรียนของคุณครูเนี่ยเคยเรียนแล้วแหละ แต่ว่า ทบทวนความรู้เดิมกันหน่อยนะ ตั้งแต่ขั้นแรกเลยว่า คำง่ายๆเนี่ยยังจะสะกดกันได้อยู่ไหม ยังจะใช้กันได้อยู่ไหมเนาะ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาสะกดคำขั้นพื้นฐานก่อนครับ มีสามส่วนเลย มีพยัญชนะ เด็กๆบางคนบอกพยัญชนะคืออะไรคุณครู ก็คือกอไก่ถึงฮอนฮูกนั่นแหละ นะครับ ตัวอักษรพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะ ใครท่องจบบ้างเนี่ย อ่า ต่อมาก็คือสระนะครับ สระจำได้ไหม อา อา อี อี อู อู อือ อือ นะครับ และสุดท้ายก็คือวรรณยุกต์ นะครับ วรรณยุกต์จำได้ไหมลูก บอกคุณครูขาหนูไม่เข้าใจวรรณยุกต์เลย วรรณยุกต์คือ สามัญเอกโทตรีจัตวา นะครับ ซึ่งไอ้วรรณยุกต์เนี่ย ใช้ตอนไหนล่ะครู เด็กๆจำได้ไหม เด็กๆเคยผันเสียงกันแล้วแน่ๆนะ กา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  นั่นคือการใช้วรรณยุกต์เนี่ยแหละนะครับ ในการควบคุมเสียงนะ อธิบายยาวไปไม่เข้าใจ เปลี่ยนไปเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ มาคำแรกกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะสะกดได้กันหรือเปล่านะครับ มาดูนะ ตัวอะไรเนี่ย ดำๆ นกสีดำๆ ตัวอะไร กา นั่นเองนะครับ นกกา นะ กาสะกดยังไง เออ กา ต้องมีตัวอะไรลูก กอไก่ ดูสิ กอไก่ กอ บวกสระอะไร ถึงจะเป็นกา กอ กา กอ กา อะไร กอบวกสระ บวกสระ อา นะครับ กอบวกสระอา อ่านว่า กา นั่นเอง ยังจำได้อยู่ไหม ยังจำได้อยู่นะครับ อ่า ต่อมา คำต่อมาอะไรเนี่ย เห็นเป็นมือ เป็นกำปั้น กำ รู้จักคำว่ากำไหมลูก กำ กำสระอะไร เด็กๆบางคนตอบครูแล้ว สระอำค่ะครู สระอำ สระอำ รู้ไหมสระอำอยู่ไหน เป็นรูปร่างยังไงสระอำ นะ เอาดู สระอำ กำ ต้องตัวอะไรอีก กอไก่อีกแล้ว กอบวกสระอำ นะครับ บวกสระอำ เป็นกำ นะ กำ กำมือเนี่ยแหละ ยังจำได้อยู่ไหมครับ ยังจำได้อยู่นะ อ่า ต่อมา นิ้วกำลังทำอะไรอยู่ ชี้อยู่ ชี้ไปทางไหนไม่รู้ แต่เขากำลังชี้ ทีนี้แหละ ชี้เนี่ยต้องมีรูปวรรณยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะ อ้าวมี ชอช้างนะ ชี้ต้องสระ สระอะไรลูก สระ สระอี ชออี เป็นชี้ยัง ชออี เป็นชี้ยัง ชออี แค่ชี นะครับ ชออี ชี ต้องใส่วรรณยุกต์อะไรเข้าไปถึงจะเป็นชี้อ่ะ ชี ชี ชี่ และก็ชี้ตัวอะไรลูก ชี้ ชออีชีไม้ ไม้โทนะครับ ชออีชีบวกไม้โท ไม้โทไปตั้งอยู่ตรงไหนครับครู ไปตั้งอยู่ข้างหลังออ่างใช่ไหม ไปตั้งอยู่ข้างหลังชอช้างใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ไปตั้งอยู่ข้างบนแบบนี้ ชออีชีไม้โท ชี้นะ ชี้ จำได้อยู่ไหม นึกนะ นึกทบทวนนะครับ ทบทวนห่างไปนานเลยนะครับ ปิดเทอมไปเกือบสองเดือนแน่นะ สองเดือนกว่าด้วย ใช่ไหม ตัวเล็กตัวอะไรนะ บางคนบอกเป็ด ใช่เป็ดเปล่า ไม่ใช่นะ ไก่นะครับ ไก่ ไก่ สระอะไรไก่ สระอะไร นึก ไก่ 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 สระไอ นะครับ สระไอ นะ สระไอ แต่จะต้องมีตัวลายไก่ ต้องมีกอไก่แน่นอน เพราะสะกดคำว่าไก่ กอบวกสระไอ เป็นแค่อะไร กอไอ ไก่ เป็นไก่ยัง ยังไม่เป็นไก่เลย ทำยังไง จะต้องบวกไม้ เอก กอไอไก่ไม้เอก ไก่ นะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ นี่นะครับ ดังนั้นเด็กๆจะต้องสะกดคำดีๆนะครับ อันนี้เป็นคำรู้พื้นฐานนะ ที่เด็กๆปหนึ่ง เมื่อก่อนปหนึ่งเรียนมาแล้ว ตอนนี้ขึ้นปสอง คุณครูฟุกทบทวนให้ตอนเช้านะครับ เอามาดู ต่อมา อ้าว ทีนี้มันจะมีตัวที่เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้สามส่วนไปแล้ว นี่เรามาเพิ่มเป็นสี่ส่วนบ้าง มันจะประกอบด้วยพยัญชนะสระอันเดิมเลย อันเดิมพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกสระอาอาอีอีเหมือนเดิมเลย วรรณยุกต์ก็ยังอยู่นะ สามัญเอกโทตรีจัตวา นะครับ แต่ที่เพิ่มมาคืออะไร ตัวสะกดนั่นเอง ตัวสะกดคือพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังนะครับ ตัวสะกดคือพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังนะ อย่างเช่น อย่างเช่น ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย นะตอนนี้พงตอบครูว่าเป็นเป็นลูกหมาใช่ไหม ไม่ใช่นะตัวนี้คือช้าง ช้างสะกดยังไงอะ ช้างสะกดยังไง ฮะช้างสะกดยังไง ดูสิช้างจะต้องมีชอช้าง นะช้างก็ต้องมีชอช้างบวกกับ บวกกับชอ อา นะชออาทีนี้ต้องบวกพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดชออาเป็นชาเฉยๆเป็นช้างยัง ยังไม่ใช่ช้างต้องบวกตัวอะไรพยัญชนะท้ายตัวหรือตัวสะกดคือ งองูชออางอ ช้าง นะชออางอช้างเป็นแค่ช้างอ่ะเป็นช้างยัง ยังไม่เป็นช้างจะต้องใส่วรรณยุกต์เข้าไปด้วยเป็น ไม้โทชออางอช้าง ไม้โท ช้างแบบนี้นะครับ ช้างเห็นไหม ง่ายๆนะครับคำต่อไปคำต่อไป อ้าวมีสามใบตั้งอยู่คืออะไร แก้ว นะแก้ว สระเปลี่ยนไปอีกแล้วสระเปลี่ยนไปอีกแล้วแก้วนะแก้วสะกดยังไงแก้วต้องมีตัวกอไก่แน่ๆนะมีตัวกอไก่แน่ๆสระอะไรล่ะสระอะไร นะกอ บวกสระ แก้วแก้วแก้วสระอะไรสระแอ นะครับ กอแอ กอแอแกเอง แล้วจะเป็นแก้วได้ยังไงจะต้องบวกตัวสะกดคือตัววอแหวนนะครับกอแอวอ แก้วก็เป็นแค่แก้วอ่ะยังไม่เป็นแก้วเลยทำยังไงดี จะต้องบวก วรรณยุกต์เข้าไป เป็น กอแอวอแก้วไม้ไม้อะไรไม้โท แก้วนะครับกอแอวอแก้วไม้โท แก้วนั่นเองนะครับสะกดแบบนี้เด็กๆพอจะสะกดได้ไหม คุณครูว่าเด็กๆสะกดได้นะครับแต่คุณครูไม่ใจร้ายขนาดว่าจะให้เด็กๆสะกดคำทุกคำเนาะ เดี๋ยวคุณครูนะครับจะมี จะมีรูปภาพให้นะครับซึ่งรูปภาพนะครับเด็กๆก็จะสามารถที่จะ เดาได้เลยว่าคืออะไรแบบนี้คุณครูจะใบ้แบบนี้ สระแอ ตืดตืดแบบนี้เด็กๆก็เติมไปกอไก่ไม้โทวอแหวนแบบนี้นะครับดูซิว่าจะสะกดคำถูกไหมเดี๋ยวคุณครูจะใบ้รูปภาพแบบนี้ให้นะครับในแบบฝึกหัดนะไม่กี่ภาพเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายนะครับสวัสดีครับ